อันนี้คือต้นอาติโช๊คนะคะ หรือว่าต้นกัชชอฟี่นะคะ หน้าหนาวเขาก็เริ่มแตกใบขึ้นมาแล้วค่ะ เขาก็จะออกผลผลิตช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพักค่ะ เขาก็จะพักยาวมาจนถึงหน้าหนาว เขาก็จะเริ่มแตกกอใหม่นะคะ ที่บ้านก็มีหลายพันค่ะ สามสี่พัน ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีทั้งสีเขียวสีม่วง แต่ละชนิดก็รสชาติไม่ต่างกันมาก นี่ล่ะค่ะ ที่บ้านก็จะมีประมาณนี้ ต้นนี้กอใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาติดดอกเนาะ เรียกว่าดอก ดอกกัชชอฟี่ เพราะเขาจะไม่เป็นผลเนาะ เขาจะเป็นแค่ดอก เราก็จะเอาดอกเขาไปทำอาหารนะคะ